เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะครับแล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Souls นะ ตอนนี้ก็อยู่กับกาชาหนึ่งซึ่งหน้าตู้ก็จะเป็นอิคาคุนะครับมาชิโร่แล้วก็ ตัวนี้ชื่ออะไรวะ ยาจิรุนะฮะ กาชานี้มาวันที่23เดือน 7 ถึงวันที่ 31 เดือน 7 นะฮะถามว่าน่าเปิดไหมมันก็น่าเปิดในระดับหนึ่งนะฮะในระดับหนึ่ง คือทุกตัวในตู้เดี๋ยวรวมถึงตู้ร่วมตู้มันเป็นตัวที่มีประโยชน์แล้วก็ได้ใช้งานแน่นอนครับแบบ เราต้องหาตัวพวกนี้มาใช้งานอย่างแน่นอนครับ แต่ว่า ถ้าเราไม่มีเพชรก็ผมแนะนำให้ดองไว้ก่อนฮะแล้วก็ไปเปิด9ปี part 2ดีกว่าเพราะว่า9ปี part 2มันจะมาสิ้นเดือนนี้แหละ น่าจะนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะฮะ แต่ผมก็เดี๋ยวขอมาแนะนำ ตัวในตู้กันก่อนนะครับแล้วก็กาชานี้นะกาชานี้ step 1 2 3นะครับ50 150แล้วก็200นะฮะ การันตี step ที่5แน่นอน โอ้ rate 3 3 4 6 rate 6% step 5 rate 8% ซึ่ง rate เยอะมากๆครับคนดวงเกลือน่าจะเปิดได้ดีในกาชานี้เลยแหละ ก่อนอื่นต้องขออนุญาต บอกทุกตัวในตู้เพราะเขาใส่มาหมดแล้วนะฮะ ที่สำคัญเขาแอบเอาอิจิโกะเขียวใส่มาแบบเนียนๆด้วยเนี่ยของโคตรดีบอกเลย แรงโคตรฮะ ตัวท้ายตู้ตัวแรกครับยูมิจิกะครับแดงตัวนี้ ยมทูตสังหารอรัญคาครับใส่ SP 844 เลยตัวนี้เป็นตัวที่แรงนะแล้วก็มีประโยชน์ตรงที่ว่า drop 3เลยฮะ น้ำหอมเล็กน้ำหอมใหญ่หยาดน้ำนะฮะ ลิงก์ลดคุณทำแรง 12 ครับ passive หลบฉุกเฉินบวก1ครับขอบเขตแรง 20% ฟื้นฟู 20% เมื่อเข้า field นะฮะ Ability ความเสียหายปกติ 40 แรง 60 ฮิตแรงบวก1แรง 160 แล้วนะ ไม่ตาย 60 ครับทะลุกาดบอกศัตรูแข็งแกร่งครับศัตรูแข็งแกร่งก็คือในน้ำหอมใหญ่นะฮะ drop หยาดน้ำ 30% น้ำหอมเล็กบวก5น้ำหอมใหญ่บวก5ของสีเขียวนะฮะ ทีมปาร์ตี้สีแดงถ้าโจมตีแรง 20% ทีมปาร์ตี้ บอกฟาร์มเร็วทีม 30% 20 นะฮะ160 180 แรงประมาณ 180% ก็ไม่แรงเท่าไหร่แต่มีประโยชน์เยอะมากครับตรง drop 3นะ อิจิโกะตัวนี้ของโคตรดีบอกเลยเพราะว่าเขาโคตรจะแรงนะครับไร้สังกัดสังหารฮอนโลสังหารมนุษย์ สาย SP 864 นะฮะ ตัวนี้2 killer ครับ สังกัดเดียวแต่ว่า2 killer เลย ลิงก์ลดคุณทำแรง 12 นะครับ passive หลบฉุกเฉินบวก2นะครับขอบเขตแรง 20% เฉพาะเมื่อพลังกายเต็มค่าพลังโจมตีทั้งหมดบวก 20% Ability ความเสียหายปกติ 20 ครับความเสียหายแรง 40 ครับฮิตแรงบวก2เลยฮะ ไม่ตาย 40% ติดสถานะบวก 5 ครับทะลุกาดสีน้ำเงินครับ ธุรกิจสีเงินก็น่าจะเอาไปเล่นในดันผู้กันได้นะ แต่ว่าดันผู้กันตอนนี้เราต้องเอาสีม่วงไป พลังกดวิญญาณบวก 80% เป็นระยะเวลาหนึ่งครับ ประมาณ 8 วิ อันนี้ถือว่าดีครับ สีฟ้า สีฟ้า ตัวละครสีฟ้าติดสถานะได้ง่ายขึ้น ทีมปาร์ตี้ สีเขียวถ้าโจมตีแรงบวก 20% แล้วก็ทีมปาร์ตี้สีเขียว skill รีเร็วขึ้น 20% ด้วยครับ แรง 280 320 360 380แรงโดยประมาณ 380 ครับ ก็ถือว่าเยอะนะ สูงอยู่ครับ ถือว่าใช้ได้เลยแหละ ก็ส่วนใหญ่จะเอาไปเล่นในฟาร์มทั่วไปเนี่ย ไม่ได้มีประโยชน์อะไร แต่ว่าก็คือมันแรงอ่ะ คนก็นิยมเล่นในดันกิวบ้างอะไรบ้างนะ ตัวนี้ ของแท้ ไป ต่อไปฮินาโมริโมโมะครับ ตัวนี้ยมทูตสังหารหน่วยศูนย์ครับ สาย SP 843มีลิงก์ครับ ลิงก์ drop น้ำหอมสีฟ้าบวก 5 ครับ แล้วก็ passive ไม่ติดออนแรง 100% หลบฉุกเฉินบวก 1 ครับ ยกเลิกการศัตรู Ability ความเสียหายปกติ 20 แรง 40 ฮิตแรงบวก 1 ไม้ตาย 40 ติดสถานะบวก 2 วิ ลด cool time แรง 12 ทีมปาร์ตี้ความเสียหายแรง ของยมทูตสีเขียวบวก 20 แล้วก็ drop หยาดน้ำบวก 30 นะหยาดน้ำ 30% ไม่ได้ drop หยาดน้ำอย่างเดียวนะ ก็คือลิงก์เนี่ยมันเป็น drop ด้วยนะฮะ ก็หมายความว่ามัน drop น้ำหอมเล็กแล้วก็ drop หยาดน้ำด้วย 2 อย่างเลยสำหรับฮินาโมริเขียวตัวนี้นะฮะ ความแรงก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะฮะ แรง100 140 160แรงประมาณ 160นะฮะ แต่ลิงก์มีประโยชน์ดี เอาไป drop สีเขียวได้เลย ชูเฮฟ้าครับ ยมทูตสังหารควินซี่ใส่ SP 852 ตัวนี้ลิงก์ drop เหมือนกัน ลิงก์ drop สีแดงบวก 5 ครับ passive หลบฉุกเฉินบวก 1 ยกเลิกการ์ดแล้วก็มีตายเกิด 100% สำหรับ passive นะครับ Ability ความเสียหายแรง 60 ฮิตแรงบวก 1ไม่ตาย 60 ตีโจมตีศัตรูไม่ติดสถานะแรงขึ้น 100% นะครับ ต้องไม่ติดสถานะด้วยนะ ลด cool time แรง 12 ครับ drop หยาดน้ำ 30% หยาดน้ำสีแดงนะฮะ แล้วก็ drop น้ำหอมเล็ก บวก 5 drop คัง 70% drop ศิลาเสริมพลังผลึกเสริมพลังครับ drop ล้วนๆ แรง 100 200 แรง 200 260% เมื่อศัตรูไม่ติดสถานะนะ เมื่อศัตรูติดสถานะจะเหลือแค่ 160 นะฮะ แล้วก็ drop 10 นะ เพราะว่าลิงก์กับ ability รวมกันกลายเป็น 10 อย่างละ 5 นะฮะ โคตรมีประโยชน์ ฮาร์เวลเขียวอารันคาเอสปาดาสังหาร หน่วยศูนย์ใส่ SP 856 ครับตัวนี้ ลิง super speed อ๋อ น้ำหอมใหญ่ครับ น้ำหอมใหญ่สีฟ้าบวก 5 เลยครับ อันนี้ของแท้ เป็นลิงก์ที่หลายๆคนตามหา passive ครับ รับฉุกเฉินบวก 1 ครับ ไม่ติดไฟ 100% ครับ ขอบเขต ถ้าโจมตีแรง 20% ครับ skill กว้างขึ้น 20% นั่นเองครับ Ability ความเสียหายแรง 60 ครับ ฮิตแรงบวก 1 ครับ ไม่ตาย 60 ครับ โจมตีศัตรูไม่ติดสถานะแรงขึ้น 100% ครับ มีทะลุกาศบอกศัตรูแข็งแกร่งครับ โจมตีมุดดินครับ ลดคุณทำแรง 12 ครับ drop น้ำหอมเล็ก บวก 5 น้ำหอมใหญ่บวก 5 ครับ ไม่แน่ใจว่าลิงก์เอามาบวกกับน้ำหอมใหญ่ไหม ถ้าบวกกันจะกลายเป็น drop น้ำหอมใหญ่บวก 10 นะ ต้องไปลองดู เพราะว่าผมยังไม่ได้ตัวนี้เหมือนกันฮะ แต่มีประโยชน์สุดๆเลย แจ๋วฮาริเบล อาโรนิโลครับ ตัวนี้เสียดายมากครับ อยากให้เป็นชิบะไคเอ็น แต่ก็จริงๆมันก็เป็นอะมันต่างกันแค่ชื่อนะ ต่างกันแค่ชื่อ ไอตัวนี้มันเป็นอารันคาครับ ที่จำแรงเป็นร่างชิบะไคเอ็นอยู่นะฮะ เป็นหน้าตาชิบะไคเอ็น แต่ว่าไม่ใช่ชิบะไคเอ็น ตัวนี้อารันคาเอสปาด้าฮะ เอา สังหารควินซี่ ใส่ SP 852 นะฮะ ลิง drop น้ำหอมใหญ่สีแดงบวก 5 ครับ ตู้นี้นี่มันของแท้เลยนี่หว่าเนี่ย passive ครับ หลบฉุกเฉินบวก 1 ครับ ขอบเขตแรง บวก 20 ครับ ยกเลิกการศัตรูครับ Ability ความเสียหายแรง 60% ครับ ฮิตถ้าโจมตีแรงบวก 1 ครับ ความเสียหายไม่ตาย 40% ครับ ทีมปาร์ตี้ สีฟ้ารันคาสีฟ้าโจมตีใส่ศัตรูที่ติดสถานะแรงขึ้น 40% อ๋อ ต้องทีมปาร์ตี้อรันคาสีฟ้าด้วยนะ ติดแผลฉกรรจ์บวก 60% ลดคุณทำแรง 12 ครับ ดับน้ำหอมสีแดงบวก 5 น้ำหอมใหญ่บวก 5 ครับ อารันคาติดสถานะได้ง่ายขึ้นครับ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่อารันคาตัวละครสีแดงติดสถานะได้ง่ายขึ้น ตัวนี้ drop 2 น้ำหอมใหญ่ น้ำหอมเล็ก แต่น้ำหอมใหญ่น่าจะ drop 10 หรือเปล่า แล้วก็ อันนี้คือผมไม่ค่อยแน่ใจนะไอ้เรื่องลิงก์กับเรื่อง ability เพราะบางทีมันไม่ค่อยบวก บางทีมันไม่เอามาบวกกันนะ แต่ปกติมันเอามาบวกกันตอนน้ำหอมเล็กอะน้ำหอมใหญ่นี่ผมไม่แน่ใจ แต่ผมคาดว่าน่าจะบวกแน่นอน ผมก็ไม่มีตัวนี้นะ อยากได้เหมือนกันเนี่ย อยาก คือมันล่อตาล่อใจว่ะไอเราก็อยากจะเก็บเพชรไว้เปิดไอ้สิ้นเดือน ความแรงของตัวนี้ประมาณฮิตแรงบวก1บวก40 60แรงประมาณฮิต2 260แรงประมาณ200แรง 260% เมื่อติดสถานะนะฮะ ติดสถานะบวกไป100แน่นอนครับถ้าไม่ติดสถานะแรง 160% ผ่านไป มาดาราเมะอิคาคุยมทูตสังหารมนุษย์ใส่ SP 852 ตอนนี้ดับ3เลยนะฮะ ลิงก์โจมตีศัตรูไม่ติดสถานะแรงขึ้น 30% นะ passive หลบฉุกเฉินบวก1ครับเพิ่มระยะหลบฉุกเฉินครับแล้วก็ หลบ หลีกมนุษย์ 50% นะฮะ มนุษย์ตีเราโดนบ้างไม่โดนบ้างนะ ability ที่มีโอกาสได้ขอบเขตแรง skill กว้างครับ 20% ความเสียหายแรง 60 ฮิตแรงบวก2 260 เข้าไปแล้ว ไม้ตาย 60 นะฮะยกเลิกการศัตรู โอ้โจมตีศัตรูมุดดินและศัตรูแข็งแกร่งในน้ำหอมใหญ่ครับลดคุณธรรมแรง 12 drop หยาดน้ำสีม่วง 30 น้ำหอมเล็กบวก5น้ำหอมใหญ่บวก5ครับ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวสังเวียนแต่พุ่งได้โคตรดีครับ แล้วก็ตัวนี้แรงประมาณ206บวก30ครับ290แรงประมาณ290ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ290นี่เอาเรื่องนะ ของแท้เลยนะอิคาคุตัวเนี้ยเหมาะที่จะเล่นในน้ำหอมใหญ่ครับเพราะว่าน้ำหอมใหญ่ที่เป็นสีส้มปัจจุบันมัน ไม่ค่อยมีตัวน่าเล่นนะ นอกจาก บันโกแอนโอซูชิแต่ว่าตัวนั้นมันก็ ผมมองว่าตัวนั้นมัน drop น่าเล่นในด่านหยาดน้ำแล้วก็น้ำหอมเล็กนะฮะ น้ำหอมใหญ่ก็น่าเล่นถ้าเรามีอิคาคุไปด้วยในทีมแต่ถ้าในทีมไม่มีอิคาคุ ผมก็มองว่ายังไม่ค่อยโอเคอิคาคุมันเทพกว่าในน้ำหอมใหญ่นะฮะเพราะมันมี ability ตีไม่สนเกาะแข็งในน้ำหอมใหญ่ไง ผ่านไป ยาจิรุครับยมทูตหน่วยศูนย์ครับใส่ SP 817 เด็กโคตรซนในคนนี้ ลิงก์ drop หยาดน้ำ 30% นะฮะ passive ฟื้นฟู 20% ไม่คาฟิลหลบฉุกเฉินบวก1ครับทะลุกาดบวกมุดดิน ability ความเสียหายแรง 60 ครับพิษแรงบวก2 260 นะ ไม้ตาย 60% ครับลดคุณธรรมแรง 12 barrier บวก2กลายเป็น 5 ครับ drop หยาดน้ำ 20% แล้วก็ drop น้ำหอม 10 ขวดแน่นอนครับ ทีมปาร์ตี้สีม่วงถ้าโจมตีแรงบวก 20% ทีมปาร์ตี้สีม่วง skill รีเร็วขึ้น 20% เอาไป sup ทีมก็น่าจะดีอยู่นะสำหรับยาจิรุฮะ แรงประมาณ206 208 แรง 280% ว้าว ก็โอเค แต่ ถามว่าก็เล่นได้ฮะ ก็เอาไปใช้ drop หยาดน้ำแล้วก็ เอาไปทำลิงก์ drop หยาดน้ำก็ได้ แล้วแต่เรานะ คุนะมาชิโร่คิกนะฮะ ตัวนี้ยมทูตฮอนโร่ครับ สังหารมนุษย์ครับ เป็นหนึ่งในแก๊งไวท์เซิร์ชนะ สาย SP 864 ตัวนี้ ลิงก์ อ๋อซุปเปอร์เขียว drop น้ำหอมใหญ่ ลิงก์ drop น้ำหอมใหญ่สีเขียวบวก5ครับ ถือว่าดี passive ลดฉุกเฉินบวก1ลดเวลาสถานะเหน็บชาไม่ติดช็อต 100% ยกเลิกการ ability ขอบเขตแรง 20% ครับ ความเสียหาย ถ้าโจมตีแรง 40% ฮิตแรงบวก2 240 skill กว้าง ไม้ตาย 40 ติดสถานะ 5 วิ ทิมเบตี้ศัตรูติดสถานะผิดปกติความเสียหายทั้งหมดของยมทูตสีแดง บวก 40 ติดเหน็บชาบวกอีก 40 ลดคุณทำแรง 12 drop น้ำหอม สีเขียวบวก 5 ครับ ตัวนี้น้ำหอมใหญ่น้ำหอมเล็กเลย ตัวละครสีเขียวติดสถานะง่ายขึ้น ตัวนี้ค่อนข้างดีนะเนี่ย ผมว่าฮิตแรงบวก2 240 40 280 320แรงประมาณ 320 ครับ นี่ผมไม่ค่อยได้ดูตัวมันว่ะเพราะว่าบทมันจืดเนี่ยตอนแรกอะไม่คิดว่ามันจะแรงนะเนี่ย โอเค ก็คร่าวๆนะฮะ เดี๋ยวรวม ตัวพวกนี้ส่วนใหญ่มีประโยชน์ในการ drop แทบทุกตัว ยกเว้นอิจิโกะไม่ได้ drop แต่แรงฮะ เป็นของดีที่หลุดมาในตู้นะฮะ ก็ใครที่ไปเปิดตัวนี้ก็เบาๆนะฮะ ไม่ต้องเปิดเยอะ ถ้าได้ตัวที่อยากได้แล้วก็พอนะฮะ หรือว่าเราชอบจริงๆก็เปิดไปเลย ไม่ต้องสนใจ แต่ยังไงถ้าชอบ กาชา9ปีพัส2ก็เบาๆเพชรไว้หน่อยนะฮะ ส่วนผมน่าจะหยอดนะ หยอดนิดนึง step 2 step อะไรเงี้ยประมาณนี้ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะฝากไว้เท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ มันต้องใช้ 1,000 โอเค โอเค สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ เฮ้ย มาทุกคน มาดู step แรกพร้อมกัน rate มัน 3% เองอะถ้าออกนี่ก็ถือว่า โอ้ยดวงดีนะ เอาออกเฉย 7โอเค ซึ้งนี่แหละตัวที่อยากได้ ของแท้ <laughs> โอเค สวัสดีครับ